อุ้ย ได้กินทุเรียนจากสวรรค์
พันห้านะ
เอาคิดตังค์มาดิ
เคยได้บอ
บอ เอาเอา ผู้ใดดันสู
เดียว โอ้ย เฮ้ยบ้าไป
ประเทศบาไป ยังไงนี่พูดให้ฟังสิ
ทุเรียนมา
บอสโนต
พันห้าร้อยบาทพี่น้อง สมมติฝากไว้บาทฟินแลนด์มาเราบ่เคยได้กินของดีจักเทีย
หนึ่งพันห้าร้อยบาทสามเปียง
เดี๋ยวกูอยากอยู่ปกติกันถามเพียเรากูยังมาเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่
เอาแม่เร็วเราไปจอดให้เจ๊เบียวก่อน
แป๊บนึง
เป็น homemade
เดี๋ยวไปเราไปจอดก่อนเราไปจอดก่อน
พี่โน้ตเอาพิซซ่าไหม
ทำไมมันแพงจังอ่ะทุเรียนพรีเมียมเหรอ
ใช่ค่ะ ตอนละหาอะไร
เอาฮาวายเอียนครับแต่ว่าขอเป็นสับปะรดใส่ด้วยใช่ไหม
นี่แหละไม่สับปะรดนี่แหละ
อยู่กับแม่แอนแล้ว
บอสชิมค่ะ
ปาดอยากกินทุเรียนเพนนพันหากกันเด้อบุญสมัสนาโอ้โอ้โอ้ โอ้ตายแล้วพันหาบ่เคย เม็ดละห้าร้อย
ไปหนีกูได้มามา
แม่เม็ดละห้าร้อยพอที่นี่ เกียรติพรีเมียมพอที่นี่
แม่เขามายุ่งกัน
ขอบคุณบอสโนตด้วยนะ ที่แบบว่า เอาของมาฝาก
เจ้าต้องกินกลางมันเลย
ได้ แม่จะขึ้นมาไปกิน ขึ้นมาไปกินอาหารญี่ปุ่นอย่างคุณอ่ะไก่ทอดปลาทอดย่างคุณ
มันเห็นแม่แล้วกินบ่ได้
เอาแบบไม่เผ็ดก็มี
มันมันมากนี่เขาบ่เผ็ดกับเผ็ดเขา
ไม่ไก่อะไรไหนไก่ตอกไก่บ็อกซลี่อะไรมันมีหมดจ้ะล่ะ แบบบ่เผ็ดก็มี
ลูกไปร้านไก่
บ้านฮัก ให้บัตรฟรีอีกสิบใบ
นี่ไง มาแล้ว
ทักเพจเลยบ้านฮักพยบฟิน
บ้านฮักพยาบอฟินให้บัตรฟรี
สิบใบทักไปที่เพจได้เลย
โอเค สิบใบ ปาด
ทุเรียนครบร้านเนี่ยพาน้ำไปเถอะ
แม่ไม่ได้กินเลย
กินเลย
ไม่ได้กินเลยเพราะเป็นบัตร
ทำไมไม่ค่อยมีกลิ่นหรอกค่ะมันเลย
ไม่กินไหม
ไม่ค่อยมีกลิ่นไม่ค่อยไม่น่า
ปาดพันหาบ่นี่บารมีปาก
ว่าทุเรียนเขาเป็นทุเรียนออร์แกนิกมันไม่ไม่เป็นทุเรียนป่าไหม
แม่เขาเดี๋ยวขึ้นจะเบิด
อยู่ไกลคุณแม่
อยู่ในไก่นี่เด้นี่เด้
อยู่ไกลครับ
แม่เนี่ยข้าวเหนียว
ป้า
ละลายในปาก
คนลูก
ไม่ได้กินอย่างไรวะตัวมันมันคือมันคืออร่อยแท้
มันมันเป็นอินทรีย์แล้วมันเป็นแบบว่าคือบอกให้กินแรง
หรอ สีแกงกินทุเรียนไหมลูกบอลกินทุเรียนไหม กินไหมทุเรียนน่ะ เราหมดหรือยัง บ่เยอะบ่เยอะ
แสดงว่ามันไม่หน่อยนี่
แบ่งมัน บ่เยอะ ใช่ บ่เกินหกโมงแรกเหมือนไกลเนี่ย
ตีที่ร่วมกัน ทีมที่อาร์มอ่ะ ร่วมงาน บอกคนเอาไป
อร่อยมาก เอาตังตังของ
เอาน้ำส้มใส่โอเลี้ยงเป็นอเมริกาโน่ไงแต่ว่าเป็นอเมริกาโน่โบราณ
โอ้หนักเฮียว่ามี
ระวังทองอืดเด้อสาคูบ่สุก ร้านไหนนี่
ไข่โขบ
เอาทำไมฟิวอย่างนี้
ยกสดยกสด
ไม่มีค่ะฟิลนี้มีแต่จะท้องอืดท้องไข่ละเนี่ย
แต่แต่มันทำอย่างไม่แต่ว่า
เออมันต้องใส่หมดค่ะ
แต่ร้านนี้ที่มันทุมอันอินฟูไปไปรีวิวมันเป็นอย่างนี้หมดเลยเด้
ไม่ค่ะมันต้องใช้หมดค่ะ
มันจะบอกกรุบกรุบอยู่ข้างใน
มันไม่กรุบกรุบหรอกค่ะท้องมันจะอืดค่ะ ใช่ไหมเป็นตากบตาเขียดไม่ได้นะคะสาคูน่ะนะ
เนี่ยเป่ากันมันกี่ของกันมันเป็น signature เป่าบูบูบูมีกับผู้เข้ากัน
คือจามให้น้ำสมไม่แอน
ฮะ
คือจามให้น้ำสมไม่แอนเนี่ย
อืม
ใส่มาซิม
แต่ร้านร้านนี้ดังมากมากเลย
ร้านนี้เนี่ยคือมันเป็นอย่างนี้แหละมันเป็นอย่างนี้แหละ เขาตั้งเขาตั้งให้เป็นสั้น
บอกค่ะเขาขายขนมมาก
เขาขนาดมันบอกมันบอกประกาศนี้มัน
ว่าเป็นแบบนั้นเลยแม่
นะ
มันหอมมากเนี่ย
หรือเปล่าไม่แน่ใจ
มันตั้งเป็นเพราะว่าเห็นเขาเห็นเขาขายได้ติดต่อเป็นสิล่ะ
ลองแต่หอมใบเตยมาก
อืมเขาตั้งเห็นเป็นสั้น
มันหอมมากเลยเนี่ยเนี่ยที่เบิ้ง
พี่น้องซื้อบัตรไป
ที่เบิ้งมันเนี่ยนักไล่ผู้นั้นผู้นี้
ซื้อตอนนี้ เข้าช้าเข้าเร็วถ้าอยู่ในกลุ่มคือมีเสียงลุ้นทอง พรุ่งนี้ประกาศทองนะแม่เด้อ
อ่า ห้องอยู่ในกระเป๋าเหรอจ้า
ทองห่ออยู่คืออึงนี่ตอนนี้ ทองข้ามห่ออยู่คืออึงนี่พี่น้อง ดีใจที่ยังมีแม่แอนอยู่เคียงข้างลูกบิ๊กและบ่าวนอนนาครอบครัวลูกๆช่างน้อยที่ยังรังเคียงข้างบอสบิ๊กตลอดเสมอ
แม่นอยู่ตลอดเด้อบอกเพื่อน
แม่แอนอยู่ทุกเรื่องราว
อยู่ตลอด
ถึงไม่อยู่ก็โทรมาค่ะ อันนี้งงสุดๆ ติด
ว่ามูบอกไหน
ตีนเหยียบเครื่องจักรอยู่ญี่ปุ่นมือเย็บผ้าอยู่หัวโทรศัพท์อยู่
เย็บผ้า
เย็บผ้าอยู่ญี่ปุ่น
อ่า
ไปเป็นสาวโรงงานเย็บผ้าแหม่ญี่ปุ่นนะ
แตกดูขาสั่นขาย่างไม่รักษาเราให้เป็น
โอนยากมากค่ะระบบระบบล่มโอนหรือเปล่าคะเขาบอก
ก็สิโอนยากเป็นน้ำแอปโทรศัพท์เจ้า นี่ว่าว่าเราขาก็ตัด ก็มีอย่างเหลือแล้ว
ตอนนี้ส่งลิงก์ ตอนนี้ส่งลิงก์อ่อนรัวๆ
เขาโยก
มีของเนี้ย
ป้าเตือนเสียอีกตัวไหวมันอิ่ม
เก็บไว้
สมราคาพันห้าอยู่
เก็บไว้เก็บไว้
ไม่เหม็นเลยเนาะ
ไม่เหม็นแม่เราก็ได้
พันห้า แต่ว่าอันอยู่อันตลาดเนี่ยแมน
สุกอยู่เลยแม่
กองละหมื่นไหมอย่าลองซิมดูดิ
ว่ามันสุกอยู่แต่ว่าจะมันเหม็นแบบมันมันไม่ค่อยได้กินกันไหนครับแม่